เงินดิจิทัล ทางรัฐ ใหม่ล่าสุดวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองห้าหกแปด ใครได้รับสถานะนี้ได้เงิน หนึ่งหมื่น บาท ดูเลยคุณได้สถานะนี้ไหม ล่าสุดครับ ใครได้รับสถานะนี้คุณได้เงิน หนึ่งหมื่น บาท แน่นอนมาดูกันว่าเป็นคุณหรือคนในครอบครัวของคุณ คนในชุมชนหมู่บ้านหรือใกล้เคียงของคุณไหมครับสำคัญมากครับ คลิปนี้ ต้อง ดูให้จบให้เข้าใจนะ ว่าคุณได้รับสถานะนี้หรือเปล่า ถ้าได้เนี่ยเงิน หนึ่งหมื่น บาท จะเป็นของคุณในวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองห้าหกแปด แต่ยังไม่จบครับ พอคุณได้สถานะนี้ ต่อไปสิ่งที่คุณต้องทำต่อ มีให้ทำต่อด้วย ท้ายคลิปนี้จะบอกครับว่าต้องทำอะไร เพื่อให้ได้รับเงิน หนึ่งหมื่น บาท แบบแน่ๆ ในวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ หกแปด นี้ครับ โอเค เรามาเริ่มกันเลยครับ อันดับแรกเนี่ย คุณจะได้รับสถานะอะไรคุณต้องเข้ามาเช็คในแอปทางรัฐนะครับ โดยแอปทางรัฐคุณต้องเป็นเวอร์ชันล่าสุดก่อน จากที่ผมเคยบอกคลิป ถ้าเกิดว่าคุณได้ดูก่อนหน้านะครับ ซึ่งวิธีการเนี่ยก็คือให้อัปเดตแอป เราจะไปกันไวๆนะ ให้อัปเดตแอปทางรัฐของคุณเป็นเวอร์ชันล่าสุดครับ หากว่า คุณเป็นระบบ Android เนี่ยก็เข้าไปใน Android ก็เข้าไปใน Play Store นะครับผม ถ้าไป iOS ก็เข้าไปใน App Store ครับ เข้าแล้วกดอัปเดต ให้เรียบร้อยนะ ก็กดอัปเดตครับ พออัปเดตเสร็จครับ แอปทางรัฐของคุณเนี่ยจะเป็นเวอร์ชันล่าสุด เวอร์ชันล่าสุดดูอย่างไรก็คือจะขึ้นคำว่าเปิดแบบนี้ เมื่อขึ้นคำว่าเปิดแบบนี้ครับ คือหมายความว่าแอปทางรัฐของคุณเนี่ยเป็นเวอร์ชันล่าสุดแล้วนะครับ เมื่อเป็นเวอร์ชันล่าสุดแล้ว สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ ก็คือ คุณก็สามารถเปิดแล้วก็เข้าไป เข้าไปทำตามที่ผมบอกนะ โอเค เรามาดูกันว่าต้องทำอย่างไรนะครับ อ่ะ เปิดเลยแอปทางรัฐ พอเปิดมาแอปทางรัฐครับ มาเป็นอย่างนี้ปุ๊บ จากนั้นเนี่ยก็ใส่ รหัส PIN code เรียบร้อย หากลืม PIN code กดลืม PIN code นะครับ อะไรให้เรียบร้อยนะ อ่ะ ก็เสร็จนะครับ จากนั้นครับ มาสู่แอปทางรัฐจะเป็นแบบหน้าแบบนี้นะ ก็ขึ้นมาว่าแอปทางรัฐครับ ส่วนสำคัญตรงนี้ที่คุณต้องเข้าใจ แสดงทำความเข้าใจให้มากๆนะครับ ก็คือ ตรงนี้ ด้านบนเนี่ยก็คือจะมีการบอกครับ ถึง ชื่อของคุณให้เช็คครับ ว่าชื่อของคุณเนี่ย เป็น ชื่ออะไรนะครับ ชื่อตรงนี้ต้องตรงตามบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ ให้ดูบัตรประจำตัวประชาชนของคุณให้เรียบร้อย ว่าบัตรประชาชนของคุณเนี่ยเป็นชื่ออะไร ซึ่งคุณรู้อยู่แล้วนะครับตรงนี้ แต่หากว่าคุณไม่มั่นใจก็ให้เอาบัตรประชาชนบางทีคุณอาจจะดูเผื่อของคนอื่นไงของญาติคุณหรือ ของ อาจจะดูเผื่อเพื่อนบ้านของคุณหรือใครก็แล้วแต่อย่างเงี้ยแล้วก็ ถามเขาครับว่าชื่อตามบัตรประชาชนเขาเนี่ยชื่ออะไร ดูครับว่ามันตรงไหมถ้าข้างบนเนี่ยมันตรงคือจบเพราะว่าข้อมูลนี้จะต้องเป็นข้อมูลที่ตรงตามบัตรประจำตัวประชาชนของเราทุกคนนะครับนั้นเนี่ยมันจะตรงกับทะเบียนราษฎร์จะเป็นข้อมูลที่ ถูกต้องตามกฎหมายนะครับจะไม่ได้เป็นชื่อที่เราตั้งขึ้นมาเองเป็นชื่อแบบที่เราตั้งในบางทีตั้ง Facebook ตั้งอะไรพวกนี้ชื่อไม่เหมือนอย่างนั้นไม่ใช่นะอันนี้ชื่อจะเป็นตามกฎหมายเลยนะครับดังนั้นเนี่ยเมื่อเป็นไปตามกฎหมายเป็นไปตามนี้เนี่ย ก็ ให้คุณเช็คชื่อให้ดีๆครับจากนั้นเนี่ยก็ให้คุณกดเลยครับตรวจสอบสถานะ การลงทะเบียนตรงนี้นะครับเพื่ออะไรครับเพื่อเราจะเช็คว่าสถานะของคุณเนี่ย จะเป็นสถานะที่ได้รับเงิน หนึ่งหมื่น บาทตามที่ผมได้บอกแต่ต้นคลิปไหมโอเคก็ให้คุณกดตรวจสอบสถานะการลงทะเบียนตรงนี้ครับ กดปุ๊บ นะพอกดเสร็จถ้าคุณได้สถานะนี้ครับได้รับเงิน หนึ่งหมื่น บาท แน่นอนนะ สถานะอะไรมาดูกันครับ คือสถานะหน้าที่ห้าแบบนี้หน้านี้เนี่ยจะเป็นหน้าที่บอกเลยครับว่าสังเกตครับหน้าห้าแบบนี้แล้วก็จะบอกครับว่ายินดีด้วย คุณได้รับสิทธิ์เงินดิจิตอลวอลเล็ตเรียบร้อย เงิน หนึ่งหมื่น บาทเนี่ยก็จะเป็นของคุณ อย่างแน่นอนนะซึ่งการที่เงิน หนึ่งหมื่น บาทนี้จะเป็นของคุณได้ ครับ คุณต้องได้รับสถานะนี้อันนี้คือส่วนแรก แต่มันยังไม่จบนะคุณจะต้องทำตามขั้นตอน ด้วยซึ่งขั้นตอนที่ต้องทำเนี่ยคือการผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชน การจะรับเงิน ไม่ใช่แค่ห้าได้ห้าแล้วจบนะครับจะต้องผูกพร้อมเพย์บัตรประชาชนถึงจะได้รับเงินเดี๋ยวผมจะบอกต่อจากนี้นะอันนี้เอาถ้าหน้าห้าก่อนให้คุณรู้ก่อนว่าหน้าตาที่รับเงินจะเป็นอย่างไรนะครับจะเป็นหน้าอย่างนี้ ถ้าเห็นชัดๆเนี่ยจะเป็นแบบนี้เลยเขียนว่ายินดีด้วยคุณได้รับสิทธิ์โครงการกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านผู้สูงอายุก็คือเงินดิจิทัลในเฟส ที่สองนะครับเงินดิจิทัลในเฟสสองฟังให้ดีนะเงินดิจิทัลเฟสสอง กรุณาตรวจสอบบัญชีธนาคารครับที่ผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชนอันนี้คือตัวอย่างตรงนี้ซึ่ง ถ้าตรงนี้เนี่ย ก็จะเป็นข้อมูลที่อัปเดตขึ้นนะครับแต่ทีนี้ให้คุณเข้าใจว่าหน้ามันจะประมาณนี้วันที่อาจจะเปลี่ยนไปแต่ว่าข้อมูลจะประมาณนี้นะครับแอปทางรัฐเป็นเพียงช่องทางการรับลงทะเบียนนะครับอ่าตรงนี้ถ้ามีอะไรก็นั่นแต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณได้หน้าแบบนี้เนี่ยคือคุณไม่ต้องทำอะไรละ หน้าที่คือผูกพร้อมเพย์บัตรประชาชนอย่างเดียวคือจบละนะครับ แต่ถ้าไม่ได้ผูกพร้อมเพย์บัตรประชาชนคุณจะไม่ได้รับเงินนะ เพราะว่าการจะได้รับเงินในครั้งนี้นะครับจะได้ คือช่องทางถ้าเกิดว่าคุณได้หน้าห้าเนี่ยมันหมายความว่า คุณเนี่ยผ่านแน่นอนคือผ่านการตรวจสอบคุณสมบัติไม่ว่าจะเป็นเกณฑ์รายได้เกณฑ์เงินฝาก สิ่งเหล่านี้เนี่ย คุณสมบัติคุณผ่านหมด แล้วเมื่อคุณสมบัติคุณผ่านหมดแบบนี้ครับก็คือคุณจะได้สถานะห้าแบบนี้นั่นเอง นะซึ่งมันมีสถานะที่ไม่ผ่านด้วยผมได้จะทำคลิปอธิบายไว้อยู่นะครับสามารถไปดูได้มีสองสถานะหลังวิดีโอนี้สามารถไปดูได้นะครับซึ่งไม่ผ่านก็ไม่ได้แปลว่าไม่ได้เงินนะมีโอกาสได้เงินอยู่สามารถแก้ได้ให้กลับมาได้เงินนะครับก็สามารถดูได้ในท้ายวิดีโอนี้ผมจะใส่ รายละเอียดเอาไว้ให้นะครับส่วนในขั้นตอนตรงนี้เนี่ย ส่วนที่เราจะมาโฟกัสให้ความสำคัญตรงนี้นะครับก็คือหน้าห้าตรงนี้ถ้าคุณได้ยินด้วยอย่างนี้คุณจะได้รับเงิน หนึ่งหมื่น บาทแน่นอนอ่ะทีนี้ต้องทำอะไรต่อล่ะถึงจะได้รับเงิน หนึ่งหมื่น บาทครับมาดูกัน สำหรับการได้รับเงิน หนึ่งหมื่น บาทเนี่ยจะมีการจ่ายจริงการจ่ายมีการจ่ายไปแล้วนะครับในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองห้าหกแปด ซึ่งการจ่ายในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองห้าหกแปด เนี่ย ก็เป็นการจ่าย ให้สำหรับ คนที่ผูกพร้อมเพย์อะไรให้เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่ง ตรงนี้เนี่ยผมก็ได้มีการบอกไปแล้วหลายๆคนก็ได้ไปแล้วซึ่ง หากว่าคุณจะได้รับตรงนี้ได้นะครับคุณจะต้องได้รับในรอบนี้นะครับคือคุณจะต้องผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชนในวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองห้าหกแปด เนี่ยอันนี้คือต้องบอกก่อนว่าคือรอบเก็บตกนะครับเป็นรอบที่โอนเงินซ้ำ นะสำหรับกลุ่มที่ยังไม่ได้เงินนะครับ ซึ่งสำหรับรอบในวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองห้าหกแปด เนี่ยคนที่รับเงินครับจะต้องผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชนครับให้เรียบร้อยวันสุดท้ายครับคือวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองห้าหกแปด ดังนั้น หากว่าคุณยังไม่ได้ผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชนต้องรีบไปผูกให้เรียบร้อยครับวันสุดท้ายคือ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองห้าหกแปด นะเพราะถ้าหากไม่ทันครับคุณต้องรอรอบต่อไปเลยคือ ยี่สิบแปด มีนาคม สองห้าหกแปด นะมันก็จะทำให้คุณได้เงินช้าไปอีกเดือนหนึ่งนะดังนั้นเนี่ย รีบไปทำครับโอเค สรุปในคลิปนี้นะฮะง่ายๆก็คืออันดับแรกนะครับคุณจะต้อง เช็คดูว่าคุณได้รับสถานะนี้หรือเปล่านะถึงจะได้รับเงิน หนึ่งหมื่น บาทนะครับก็คือโดยการอัปเดตแอปทางรัฐเป็นเวอร์ชันล่าสุดนะครับอัปเดตแล้วเปิดแอปทางรัฐของคุณมานะครับจากนั้นเนี่ยใส่ PIN code ให้เรียบร้อยนะกดตรวจสอบสถานะการลงทะเบียนแล้วคุณต้องได้รับสถานะหน้าห้าแบบนี้ซึ่งหน้าห้าจะเขียนว่ายินดีด้วยคุณได้รับสิทธิ์โครงการรางวัลดิจิตอลนะครับซึ่งตรงนี้ในตอนนี้นะปัจจุบันเป็นเฟสสองคือได้ หนึ่งหมื่น บาทแล้วพอเป็นอย่างนี้เสร็จปุ๊บจากนั้นครับคุณจะต้องทำการผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชนครับ ให้ทันครับวันสุดท้ายคือวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองห้าหกแปด ทำก่อนได้ยิ่งดี พอทำเสร็จ ก็จากนั้นก็พอถึงวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองห้าหกแปด เงิน หนึ่งหมื่น บาทก็จะเข้า ในบัญชี รัฐจะโอนให้คุณเข้าบัญชีที่คุณผูกพร้อมเพย์บัตรประชาชนบัญชีนั้นเลยครับนี่คือข้อมูลล่าสุดที่ฝากกันและเจอกันใหม่คลิปต่อไป